แม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ก็ แม่ซักผ้าไงล่ะลูกแม่ก็ซักผ้าแบบนี้ให้ลูกตั้งแต่เล็กจนโตแล้วไง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ดูสิแม่เอาสูทราคาเป็นหมื่นมาซักน้ำอ่ะ
คืออย่างนี้นะคะแม่ สูทตัวเนี้ยมันซักน้ำไม่ได้ค่ะมันต้องซักแห้งอย่างเดียวเลย พี่บอสแม่เองก็เพิ่งมาจากต่างจังหวัดอ่ะพี่อย่าไปโทษแม่เลยนะแม่เขาไม่รู้
จะใช้เหตุผลว่าไม่รู้ไม่ได้หรอกนะเรื่องง่ายๆแค่นี้หัดรู้ซะบ้างสิ
พี่บอส แม่คะ แม่อย่าไปใส่ใจพี่บอสเลยนะคะแม่ไปนั่งพักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวสูทตัวเนี้ยหนูจัดการเองไปค่ะ แม่คะ แอปเปิลนี้แม่ซื้อมาจากไหนเหรอคะ แม่ แม่คะ ฮัลโหลพี่บอส
รีบมาที่สวนหมู่บ้านเลยเร็วๆด้วยล่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
ไม่ต้องถามเร็วๆรีบมาให้ไว อยู่บ้านเฉยๆแม่ไม่ชอบหรือไงฮะจะใจดีมาช่วยผมเช็ดรถทำไมผมไม่ได้ใช้ให้แม่ช่วยซะหน่อยจะไม่ช่วยทำไมวะ
ก็ แม่เห็นว่ารถเปื้อนอ่ะแม่ก็เลยจะทำความสะอาดให้ แต่ว่าแม่เช็ดเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่สะอาดเลยนะลูก
แล้วใช้ฝอยขัดหม้อแข็งๆมาเช็ดรถให้ผมเนี่ยนะแม่คิดอะไรอยู่ใครสั่งใครสอนให้แม่ทำแบบนี้ ล้างรถนะไม่ใช่ล้างถ้วยล้างจานนะแม่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ดูเองสิ
พี่บอสแม่เขาไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาก็แค่อยากจะช่วยเรา
อยากช่วยอ่ะ ช่วยอยู่เฉยๆเถอะแม่อันนี้ช่วยมันวุ่นวายกว่าเดิมอีก
แล้วรถเนี่ยมันพอจะซ่อมได้ไหมล่ะลูก
แล้วแม่คิดว่าไง แม่แก่ขนาดนี้แล้วอยู่เฉยๆดีกว่าป่ะผมทำงานมามันก็เหนื่อยมากพอแล้วทำไมต้องให้มาเหนื่อยกับแม่อีกอ่ะ
พอได้แล้วพี่บอส
หุบปากได้แหละตัก เป็นเพ่อหนูคนเดียวเลยแม่อยู่บ้านนอกมันก็ดีอยู่แล้วจะให้เข้ามาในเมืองทำไมวะ วันๆสร้างแต่เรื่องดูสิเมื่อวานเพิ่งทำสูทราคาแพงพี่เกือบพังวันนี้มาทำรถเป็นรอยอีกอ่ะปัญหาเยอะจริงเลย
หยุดสักทีเถอะพี่บอส ท่านเป็นแม่พี่นะพี่พูดแบบนี้กับแม่พี่ได้ยังไงอะด่าซะอย่างกับแม่เป็นลูกพี่เลย แม่อุตส่าห์มาตั้งไกลเพื่อมาอยู่กับเรา ไม่ได้มาเพื่อให้พี่ด่าเขาอยู่แบบนี้นะแม่อายุก็ปูนนี้แล้วเขายังอยากที่จะอยู่ดูแลเราแล้วแม่ได้อะไรกลับคืนบ้าง ไม่มีคำชมมีแต่คำด่าล้วนๆเลยตอนเด็กๆพี่ไม่สนบ้างเหรอไม่เคยทำข้าวของของแม่เสียหายบ้างหรือไง ตอนนั้นอะแม่ได้ด่าพี่แบบที่พี่เป็นอยู่ตอนนี้ไหม เราเองก็มีลูกนะลองคิดในมุมมองของแม่ดูบ้างสิ ถ้าเราแก่อะ แล้วเราต้องใช้ชีวิตร่วมกับลูกแบบกล้าๆกลัวๆอย่างที่แม่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยเป็นพี่พี่โอเคไหมล่ะ
แล้วพี่พูดผิดตรงไหน รอยขนาดเนี้ยจะซ่อมรถก็ต้องเสียเงินเปล่าวะ
เราจะไม่เสียเพราะเราจะไม่ซ่อมไง
หมายความว่าไง
เพราะว่าร่องรอยเนี้ย มันเกิดจากความรัก ความรักที่แม่มีต่อลูกชาย ต่อให้มีเงินอ่ะมันก็ซื้อไม่ได้หรอกนะ แล้วเวลาที่เราเห็นรอยเนี้ยเราก็จะนึกถึงความรักที่แม่มีต่อเรา ทำไมต้องลบด้วยอ่ะ หนูจะให้รอยเนี้ยมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิต พี่ต่างหากที่ควรจะโดนซ่อมอ่ะ ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีเราในทุกวันนี้หรอก เพราะงั้นอ่ะ อย่าให้สิ่งอื่นมาสำคัญกว่าแม่เลย บุญที่ประเสริฐที่สุดอ่ะ คือบุญที่ทำกับพ่อกับแม่ พี่ลองกลับไปทบทวนตัวเองดูอีกครั้งนะ กลับมาเถอะค่ะแม่